สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ ผมจะ มานำเสนอเกี่ยวกับการติดตั้ง บ่อปลา สำเร็จรูปกันนะครับ ซึ่งผมได้ซื้อบ่อปลาสำเร็จรูป มาไว้หนึ่งผืนนะครับ ขนาด สองเมตรคูณสองเมตรนะครับ แต่ก่อนที่เราจะ ทำการติดตั้งนะครับ เราต้องมาทำ โครงยึดบ่อก่อนนะครับ โดยผมจะใช้ท่อ พี วี ซี นะครับ ขนาดหกขุนนะครับ มาทำการเป็นที่ ยึดของบ่อปลานะครับ โดยผมจะตัด ท่อ พี วี ซี ดังนี้นะครับ อันดับแรกผมก็จะตัดท่อ พี วี ซี มีความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ จำนวน ผมจะใช้ สามสิบสอง ท่อนนะครับ ซึ่งมาต่อกันเป็นความยาวและความกว้างของขอบบ่อนะครับ ต่อมาก็จะตัดท่อ พี วี ซี ขนาดความยาว สี่สิบ เซนนะครับ จำนวน ยี่สิบ ท่อนนะครับ ซึ่ง จะนำมา ตั้งเป็นความสูงของ บ่อนะครับ ต่อมาก็จะใช้ข้อต่อสามทางนะครับ จำนวน ยี่สิบสี่ ตัว เพื่อต่อเชื่อมความกว้างและความยาวนะครับของบ่อ ต่อมาผมก็จะใช้ สามทางฉากนะครับ เพื่อเชื่อมหัวมุม แต่ละมุมนะครับ ทั้งบนและล่างจำนวน แปด ตัวนะครับ เรามาชมการติดตั้งกันเลยนะครับ ก่อนเราจะติดตั้งนะครับ เราก็หาผ้ายาง มาลอง ก้นบ่อไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ เกิดการ กระแทกของก้นบ่อ ทำให้น้ำรั่วซึมได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำบ่อลงไปติดตั้งได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำหาเชือก มาร้อยรูตาไก่ ผูกไว้รอบๆนะครับ เพื่อทำให้บ่อแข็งแรง ทนกับการรับน้ำได้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำน้ำมาใส่นะครับ เพื่อเช็ครอยรั่ว ของบ่อนะครับ เมื่อไม่มีรอยรั่วแล้วเราก็หา ต้นกล้วยนะ มาสับเป็นท่อนๆ แช่ไว้ สักเจ็ดวันก็เป็นอันว่า นำมาใช้ได้แล้วครับผมนำปลามาปล่อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ จะมา บอกให้เพื่อนๆดูว่า ใครที่มีพื้นที่น้อยๆแล้วก็ไม่อยากขุด บ่อนะครับ ก็ หาสามารถที่จะ ไปหาซื้อมาทำ เอง ตั้งในสถานที่เล็กๆได้นะครับ ถ้าใครอยากเลี้ยงปลาสวยงามก็ สามารถหาซื้อมาได้นะครับ โดยอาจจะใช้เป็นบ่อเล็กๆสักหน่อย ซึ่งมีขายใน อินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ ขอบคุณในการติดตามรับชมขอ ขอบคุณในการกดไลค์ สวัสดีครับ